รู้หรือไม่ว่าประเทศที่มีอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งปอดมากที่สุดไม่ใช่เป็นประเทศยากจนนะครับแต่เป็นประเทศฮังการี ฮังการีนี่ครองอันดับหนึ่งใน อี ยู นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยฮังการีเนี่ยมีประชากรที่เป็นมะเร็งปอดเยอะที่สุดในโลกเป็นไปได้ยังไงครับทั้งๆที่เป็นประเทศที่ติดอันดับ ห้าสิบ ต้นๆนะครับที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เมื่อเทียบตามตารางของ ไอ เอ็ม เอฟ ใช้งบนะฮะมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการดูแลสุขภาพของประชาชนเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแลด้วยระบบสาธารณสุข เราเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Medicare coverage สภาพอากาศดีตลอดทั้งปีนะครับไม่ได้หนาวมากก็ไม่ได้ร้อนมากแต่ถือว่าเป็นประเทศที่มีการศึกษาค่อนข้างสูง ตัวเลขการสูบบุหรี่เนี่ยก็ค่อนข้างลดลงนะตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นั้นเกิดคำถามว่าเป็นไปได้ยังไงว่าประเทศพัฒนาอย่างนั้นเนี่ยถึงมีมะเร็งปอดมากเป็นพิเศษ เรามาลองเรียนรู้กันเผื่อจะได้มาดัดแปลงกับปัญหาบ้านเมืองเรา สวัสดีครับผมหมอวินัยครับนี่ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมได้มีโอกาสไปร่วมสนทนาในเวทีสสสนะครับแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องภัยเงียบต่อสุขภาพปอด นั่นก็คือสองปัญหาครับปัญหา ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และปัญหาควันอันเนื่องมาจากมลพิษของบุหรี่ไฟฟ้า วันนี้เรามาแตก เพิ่มอีกนิดนึงเรื่องมะเร็งปอด นะครับแล้วผมลองยกตัวอย่างของประเทศฮังการีมาให้ดูว่าทั้งๆที่เป็นประเทศที่ ค่อนข้างมั่นคงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจค่อนข้างดีการศึกษาค่อนข้างดีแต่ทำไมเนี่ยเขามีมะเร็งปอดเยอะจังเรามาลองค่อยๆเก็บแกะแล้ววิเคราะห์ดูครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจากตัวเลขของ Global Can นะฮะ มีการวินิจฉัยมะเร็งปอดเนี่ยถึง สอง ล้านกว่าคนนะฮะทั่วโลกมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะฮะที่เสียชีวิตอันเนื่องมาจากมะเร็งปอดมะเร็งปอดเนี่ยยังคงเป็นมะเร็งที่พบมากในผู้ชายนะตามมาจากมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งลำไส้ เรารู้อยู่แล้วว่ามะเร็งปอดเนี่ยพบมากในประเทศยักษ์ใหญ่เช่นประเทศจีนประเทศรัสเซียนะครับแต่ Southeast Asia เราเนี่ยก็เป็นประเทศที่ครองอันดับต้นๆเลยนะครับ สัดส่วนของมะเร็งปอดเนี่ยมาอยู่ที่เรามากกว่า Southeast Asia มากกว่าประเทศฝั่งยุโรปอยากให้เรารู้ว่าในสิบปีนี้มีการพัฒนาการตรวจ มะเร็งปอดมากขึ้นแต่ความสำเร็จในการรักษามะเร็งปอดหรือเราเรียกว่าการอยู่รอดในห้าปีเนี่ย ยังไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเพราะหลายคนยังมาตรวจด้วยระยะท้ายๆอยู่ นั้นมะเร็งปอดยังเป็นปัญหาที่กวนใจ ฮังการีเนี่ยสูญเสียรายได้ค่อนข้างมากนะครับหรือรายได้ที่สูญเสียจากการขาดงาน รายได้ที่สูญเสียจากการที่รัฐบาลต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการรักษา และรายได้ที่สูญเสียอันเนื่องมาจากการเสียชีวิต รวมแล้วเนี่ยเป็นก้อนที่ค่อนข้างใหญ่ที่ต้องเสียไปกับมะเร็งปอด ประเทศไทยเราเองก็เช่นกันครับ มะเร็งปอดถือว่าเป็นมะเร็ง top three นะติดในสามอันดับ พอไปดูสาเหตุที่ทำให้ชาวฮังการีเนี่ยมีมะเร็งปอดเยอะเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูนะมันเชื่อมโยงกันนะ สามถึงสี่ สาเหตุ ย้ำอีกทีในอดีตเนี่ยประชากรฮังการีเนี่ยมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ค่อนข้างเยอะครับ เขามีรายงานว่าหนึ่งในสี่เลยนะครับ ต้องสูบบุหรี่อย่างน้อยวันละ ห้าถึงหก มวน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยรัฐบาลเล็งเห็นปัญหา และมีการผลักดันในเชิงนโยบาย ในเชิงกฎหมาย ในเชิงการโฆษณา ทำให้การเข้าถึงบุหรี่เนี่ยยากขึ้น นั้นตัวเลขคนสูบบุหรี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็ค่อนข้างลดลงลดลง สอง คือเพศชาย เพศชายเนี่ยมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่มากกว่าเพศหญิง อันที่สามคือการศึกษาครับ เขาพบว่าคนที่มีระดับการศึกษาต่ำเนี่ยโอกาสจะเป็นมะเร็งปอดมากกว่า คนที่มีระดับการศึกษาที่สูงกว่า เหตุผลก็ตรงไปตรงมาครับ เพราะคนที่มีระดับการศึกษาต่ำเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่มากกว่าคนที่มีระดับการศึกษาสูง มันเชื่อมโยงกันนะ มองเป็นเรื่องเดียวกันหมด เพราะเขาอาจจะไม่ได้ศึกษามากนะครับ โอกาสในชีวิตเขาก็จะน้อย เขาก็จะไปกระจุกตัวกับเป็นชนชั้นแรงงานมากกว่า และชนชั้นแรงงานนี้ก็มีพฤติกรรมการสูบบุหรี่มากกว่า มันก็เป็น mass effect อยู่กับใครก็จะเรียนรู้พฤติกรรมจากเขา แล้วก็จะสูดควันจากเขานะครับ สุดท้ายคืออะไรครับ คืออุบัติการณ์มะเร็งปอดเนี่ยพบในโซนโรงงานมากกว่า โซนที่เป็นบ้าน ฮังการีก็เป็นประเทศที่เติบโตเร็วนะครับ มีโรงงานค่อนข้างเยอะ และในยุคหนึ่งเนี่ยโรงงานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากจนมีมลพิษในอากาศ แน่นอนครับมลพิษในอากาศกับคนที่สูบบุหรี่ คนที่เป็นชาวแรงงาน ตัวเองก็สูบและทำงานในพื้นที่ที่มีควันพิษเยอะ ก็ส่งเสริมให้เกิดมะเร็งปอดง่าย นั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมอยากให้เราเห็นภาพเหมือนกันหมดคืออะไรครับ คนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยเราจะมองบุหรี่อย่างเดียวไม่ได้ ถ้าเราอยากจะรณรงค์เราก็ต้องเริ่มที่การศึกษาก่อน ให้การศึกษาเยอะๆ ให้เขาเห็นภาพ ให้เขาตัดสินใจเป็น ให้เขาเดินออก ให้เขาเลือกเพื่อนฝูงดีๆนะครับ พอเขามีความรู้โอกาสที่เขาจะสูบบุหรี่ก็จะลดลง ใช่ไหมครับ พอเขามีความรู้มากขึ้น โอกาสที่เขาจะได้รับงานที่มีความเสี่ยงต่อสารเคมีหรือฝุ่นพวกนี้ก็จะน้อยลง แต่ปัจจุบันข้อมูลที่มียังไม่ได้สื่อให้เห็นว่าชาวฮังการีมีเจเนติกอะไรที่ต่างที่แปลกออกไปที่ทำให้เขา มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดมากกว่าคนอื่นในยุโรป ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็พอจะชี้ชัดพุ่งตรงไปที่ควันบุหรี่และสภาพการศึกษา และทิศทางของรัฐบาลเขาทำอะไร เพื่อที่จะดึงตัวเลขมะเร็งปอดให้ลดลง แน่นอนครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง ทิศทางของรัฐบาลค่อนข้างเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ยการขายบุหรี่ เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากในฮังการีนะครับ จะต้องขายจะต้องมีกฎหมายชัดเจนและไม่ใช่ใครก็ขายได้ จะขายเฉพาะที่ที่รัฐบาลอนุญาตเท่านั้น การโฆษณาบุหรี่เป็นเรื่องที่ห้าม แม้กระทั่งบุหรี่ไฟฟ้าเองก็ใช้กฎเดียวกับบุหรี่นะครับ คนไม่สามารถสูบในพื้นที่ สาธารณะได้ จะต้องสูบในพื้นที่ที่อนุญาตเท่านั้น มีบทลงโทษค่อนข้างชัดเจนนะการเพิ่มภาษี การเพิ่มภาษีของ ผลิตภัณฑ์บุหรี่และบุหรี่ทั้งหลาย นอกเหนือจากนี้ยังมีการบริการของรัฐบาลนะประชาชนสามารถเข้าถึงคลินิกเลิกบุหรี่ได้ง่าย และมีระบบ ฮังการีเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ทุ่มงบค่อนข้างสูง ในวิทยาศาสตร์และในเชิงของเทคโนโลยีในการวิจัย เพื่อที่จะหาพลังงานทดแทนมีประกาศชัดเจนนะในปี สองพันห้าสิบ จะเป็น Net Zero Carbon Emission Country นะคือจะไม่ปล่อยคาร์บอนขึ้นในอากาศเลยนะครับ กฎหมายในเชิงของคุณภาพอากาศค่อนข้างชัดและค่อนข้างแข็งแรง นอกเหนือจากนี้เนี่ยในโรงงานเนี่ยมาตรฐานการป้องกันสารพิษเนี่ยค่อนข้างซีเรียส ก็รอติดตามนะครับ ปัจจุบันฮังการีเขาก็ทุ่มงบค่อนข้างมากนะครับในการที่จะกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาคัดกรองมะเร็งปอดตั้งแต่ระยะเนิ่นๆนะครับ คนที่มีปัจจัยเสี่ยงรัฐเนี่ยกำลังผลักดันมีการใช้ low dose ซี ที scan เข้ามาคัดกรองมะเร็งปอด ที่จะดึงตัวเลขมะเร็งปอด และในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาสังเกตว่าเริ่มมีการแพร่กระจายของการใช้บุหรี่ไฟฟ้าค่อนข้างมากนะครับในวัยรุ่นและก็ในเด็ก นั้นอันนี้เป็นทิศทางของรัฐเลยครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประเทศที่แบน เวปปิ้งหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าในเร็วๆนี้นะครับเนี่ยหวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับแล้วลองกลับมาดูวิเคราะห์บ้านเรานะครับ ผมเชื่อว่าบ้านเราเนี่ยก็ เท่าที่ผมสังเกตประเทศไทยเราก็มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าผมว่าข้อมูลและการผลักดัน การให้ความสำคัญกับ สุขภาพปอดเนี่ย อาจจะต้องช่วยกันผลักดันให้มากขึ้น ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของรัฐอย่างเดียว เราประชาชนเองก็ต้องช่วยกันผมย้ำเรื่องคุณภาพอากาศ แล้วก็บุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องช่วยกันผลักดัน ถ้าเราไม่ดันเนี่ยในอนาคตลูกหลานเนี่ยก็ยังคงพบอุบัติการณ์มะเร็งปอดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ย เราจะลำบาก สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อ นะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับสีภาษาค่อนข้างง่ายลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอดเพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม